ค่ะทุกคนวันนี้จะมาให้ดูงานในตู้เลยเดี๋ยวขออนุญาตไปหยิบสักแป๊บค่ะทุกคน นี่ค่ะได้มาแล้วนะคะ งานในตู้เมื่อกี้นี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปากกาเมจิกเขียนรถนะคะ ขอบรถนะคะ ตัวนี้นะคะ แท่งละ 30 บาทเท่านั้นลูกค้ามีหลายสีให้เลือกนะคะ พี่ๆวัยรุ่นรถแต่งพี่ๆช่างนะคะ อยากจะไปเขียนแบบขอบล้ออยากจะไปแบบตกแต่งให้มันแบบมีลวดลายนะคะ ก็สามารถมาจัดปากกาเมจิกได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะคือทุกคนสีชัดสีสวยนะคะ แบบทุกคนใครที่ยังไม่เคยจัดปากกาเมจิกก็สามารถมากดสั่งซื้อในตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะคะ เอาไปวาดลวดลายเพิ่มเติมบนขอบล้อได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะนี่มีหลายสีให้เลือกนะคะพี่ๆคนไหนท่านไหนนะคะ ที่สนใจปากกาเมจิกตัวนี้นะคะ ก็สามารถมากดสั่งซื้อในตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะคะ ลูกค้านี่มีสีขาวสีเหลืองลูกค้าสีทองนะคะ สีแดงสีน้ำเงินสีชมพูนะคะ มีหลายสีให้เลือกนะคะลองเลือกดูสีในตะกร้าก่อนได้ใครที่สนใจก็สามารถมากดสั่งซื้อได้เลยนะคะ ทุกคนนี่เลยลูกค้า งานเป็นถาดๆงานในตู้อย่างนี้เลยนะคะ ใครที่อยากจะวาดลวดลายคือไม่ควรพลาดเลยทุกคนนี่เลย